สวัสดีครับ วันนี้มีพันไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้รู้จักครับ ชนิดนี้เป็นไม้ในวงเดียวกับ พวกพลับพลึง มีชื่อเรียกว่า ว่านสบู่หยวกครับ ก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงเรียกว่าว่านสบู่หยวกนะครับ ดอกนี่ก็มีสีขาว บานตอนเย็นๆนะฮะมีกลิ่นหอมนะฮะเช้ามาก็ยังมีกลิ่นหอมอยู่นะครับ ลักษณะของดอกนะครับ เป็นดอกสีขาว แล้วดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ครับเวลาบานนี่นะครับ กลีบดอกก็จะไม่ บานออกอย่างสวยงามนะฮะปลูกมาหลายครั้งแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะต้นนี้นะครับ ก็เลยมีดอกค่อนข้างเล็กนะฮะ ก็จะมีเกสรตัวผู้นะครับดำๆนั่นนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้สีจะ ตอนที่บานใหม่ๆก็จะสีออก ถึงเหลืองนะครับ คล้ำๆส่วนเกสรตัวเมียก็จะเป็นสีชมพูนี่นะครับนี่ฮะเกสรตัวเมียนะ ทั้งดอก นี่เรามาดูทางด้านหลังหลังของดอกบ้างนะฮะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะฮะ ว่านสบู่หยวกนะฮะ ดอกข้างในนี้นะครับก็เป็นดอกที่จะบานเย็นนี้นะครับนี่ฮะ ส่วนดอกเล็กๆนี่ก็ จะบาน ในวันต่อไปนะครับ ช่อหนึ่งก็จะมีหลายดอกนะครับนะฮะแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์นะครับของต้น ส่วนใบ ใบก็มีลักษณะเป็นลักษณะของใบพลับพลึงนั่นเองนะครับเนี่ยฮะแต่ว่ามีขนาด เล็กกว่า ถ้าเราฉีกใบหรือว่าตัดใบออกมาข้างในก็จะมีเส้นเป็นเส้นใยนะครับ ในทาง ไสย ในทางไสยศาสตร์ เขาเชื่อว่า ถ้าเอาไปกิน นะก็เป็น สมุนไพรที่เรียกว่าคงกระพันชาตรีนะครับ แต่พอฉี่แล้วก็ หมดฤทธิ์นะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชื่อสบู่หยวกแต่จริงๆก็จะมีชื่ออื่นๆอีกด้วยนะครับแต่ผม แนะนำว่าให้เรียกสบู่หยวกจะดีกว่าจะได้ไม่ไปสับสนกับ ว่านต้นอื่นนะครับ